ความรักในวัยผู้ใหญ่มันคือ ถ้าเราอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วอะเราต้องทำมาหากินถูกไหมเป็นหลักก่อนเลยอะการตั้งตัวการสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยการหาเงิน เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ต้องเอาการทำงานของแต่ละคนเอาความสุขของแต่ละคนเป็นที่ตั้งก่อน มันหมายความว่าทุกคนอาจจะต้องมีสเปซคืออาจจะไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความไว้ใจ ความเชื่อใจกัน เพราะฉะนั้นจะทำยังไงอะให้มันอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อใจใช่ไหม มันก็เล็กๆน้อยๆเลยค่ะ เช่นว่าอาจจะถ่ายรูปให้ดูว่าวันนี้ทำอะไรประชุมอยู่หรือเปล่า หรือมีอะไรอัปเดตที่จะต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันอาจจะเป็นหลักก่อนไงว่าเอ้ย วันนี้เราทำแบบนี้นะแค่นั้นแต่ไม่ต้องรายงานกันตลอดเวลา เพราะเอาจริงๆต่างคนต่างที่เขาจะไปทำงานหรือว่าทำธุระหรือกำลังสร้างความฝันตัวเอง หรือว่ามีเป้าหมายในการทำงานนะอันนั้นนะมันย่อมมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่ารักจะเป็นรองนะ มันคนละเรื่องกัน มันไม่เหมือนกัน บางคนอ่ะชอบตีค่าว่า เขาอะไม่เอาความรักหรอกเพราะเขาเอาเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ บางคนทำงานเก่งแต่เขาก็อยากมีความรักที่ดีเหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นน่ะการเป็นผู้ใหญ่ที่มันยากอะมันคือการ balance สองอย่างนี้ให้ได้ต่างหาก ว่าเราจะ balance ยังไงระหว่างการทำงานความฝันกับเรื่องของความรักให้มันเป็นไปในทิศทางหรือว่าไปทางพร้อมๆกันโดยที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายสิ่งหนึ่งได้ เนี่ยแหละความรักแบบวัยผู้ใหญ่